วันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ดอกเตอร์จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตเชียงใหม่ และคณะผู้บริหาร อาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร หัวหน้างานบัณฑิตศึกษา เข้าร่วมประชุม ชี้แจงแนวทางเกี่ยวกับการจัดทำวิทยานิพนธ์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ผ่านระบบการประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ โดยมีท่านดอกเตอร์ปริวัติวรรณการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ เป็นประธานในการประชุม